ครับ ต่อไปเราก็จะ ทำการ กรีด ที่ปีกนะครับเพื่อจะทำการยกมุมนะครับ ก็จะมี อยู่สี่ท่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกรีดบริเวณปลายปีกด้านซ้ายนะครับตรงกลางแล้วก็ ด้านขวานะครับ ก็ จุดที่เรา มาร์กไว้นะครับตั้งแต่ ทีแรกนะครับ เผื่อว่าตอนที่เราขัดมันจะมีการ ยืดของโฟมนะครับเราก็วัด ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีการขยับไหมนะครับ หกเซนนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ กรีดนะครับ ก็จะใช้ ฉากสามเหลี่ยมซึ่งจะทำให้ได้ ระดับ ที่ดีกว่านะครับ นะครับซึ่ง จะกรีดไม่ขาดนะครับกรีดพอให้ เข้าไปในเนื้อโฟมนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ความ ชำนาญนะครับบางท่านก็ กรีดให้ขาด แล้วค่อยมาประกบ ต่อกันอีกทีนะครับ ก็ ขั้นตอนก็ ใช้เวลา นิดหน่อยนะครับ ยิ่งพิถีพิถันก็จะทำให้เครื่องร่อนของเรา ค่อนข้างที่จะดีนะครับตอนนี้เรากรีดเสร็จแล้วต่อไปเราก็หัก นะครับ เข้ามานะครับ พอหักเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ หักเข้ามาทุก ทั้งสาม จุดนะครับ หักเข้ามาเสร็จแล้วทีนี้พอหักเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย เราลองดู airfoil นะครับ ดู airfoil ว่ามันได้ ตามรูปแบบที่เราต้องการหรือยังนะครับ ทั้งสามจุดนะครับ นี้ด้วยนะครับ นะครับถ้า ดูแล้วนะครับโอเคนะครับเราก็ ทำการยกมุมได้เลยแต่ถ้ายังไม่โอเคนะครับ เราก็สามารถที่จะขัดได้นะครับซึ่งผมจะ ขัดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า บริเวณ ตรงกลางนี้ยังสูงอยู่นะครับ เรายังมีโอกาส ได้ปรับนะครับแอร์ฟอยล์ นะครับก่อนที่จะติดกาวนะครับซึ่งถ้าติดกาวเสร็จแล้วมันจะ ปรับยากนะครับ อ่าพอปรับเสร็จแล้วก็ลองเอาขึ้นมาดูว่า โอเคไหมนะครับ อ่า เริ่มดีขึ้นเยอะนะครับอ่าเริ่มดีขึ้นแล้ว ทีนี้ต่อไปก็คือเราจะ ทำการ ยกมุมนะครับทำการยกมุม อ่าเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า มันมี เศษ โฟมที่ หล่นลงไปแล้วเราไปขัดทับมันก็จะทำให้เกิดเป็นรอย เป็นร่องเป็นลึกนะครับเราต้องปรับ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เนี่ย วิธีการยกก็คือจะใช้ กระดาษทรายนะครับลูบบริเวณ ขอบ รอยต่อนะครับที่เรากรีดเมื่อกี้นะครับ กรีดนิดเดียวนะครับ กรีดนิดเดียวลากนิดเดียวนะครับอย่าเยอะนะครับ ถ้าเยอะเนี่ยก็จะเกิดเป็นร่องที่กว้างเกินไปเวลาเรา ยกปีกก็จะทำให้มุมมันมากเกินไปนะครับพอมุมมากเกินไปก็จะทำให้ปีก เราไม่ไม่ ไม่แข็งแรงนะครับนิดเดียวนะครับ อ่าพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ก็จะ ทากาวนะครับ ทากาวทั้งสามจุดนะครับซึ่ง การทาเนี่ยก็พยายามทาให้ทั่วนะครับแต่ไม่ต้อง หนาไม่ต้องเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ จุดที่หนึ่งต่อไปจุดที่สอง และสามนะครับ ลูบปาดกาวให้ทั่วนะครับ ทุกจุด ก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลานึงเสร็จแล้วนะครับก็ปล่อยให้ กาวแห้งนะครับก็จะใช้เวลาในการเซตตัว นิดนึงนะครับ